ไอ้จิตตาสังขารมันจะพากมันจะบอกจิตทันทีเลยก็นี่ไง จิตแกดูสิเนี่ย เห็นไหมเนี่ยแกกำลังมีความสุขอยู่นี่ไงนี่แหละมันเป็นความสุขนี่แหละแกมีความสุขอยู่แกเบามากเลยตอนนี้นั่นแหละแกบรรลุธรรมแล้วนะจิตแกบรรลุแล้วเนี่ยตอนนี้แกเบาแล้วแกโล่งแกไม่เป็นอะไรแล้วแกไม่เกิดแล้วจิตรู้ไหมไอ้เสียงที่พูดอยู่เนี่ยมันเป็นใคร ถ้าเรายังเชื่อในเสียงนี้อยู่มันก็ยังคงมีตัวตนอยู่ไอ้เสียงเนี่ยมันจะปรุงแต่งตลอดเลยถ้าเรา จะทำความเข้าใจอะไรบางอย่างจะมีไอ้เสียงนี้ให้ค่าทันทีเลยวิธีแก้ทำไงทีนี้รู้ไหม วิธีแก้คือไม่ต้องทำอะไร เข้าใจให้ได้ว่าไอ้เสียงเนี่ยมันไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตน แล้วมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ที่มันพูดอยู่เนี่ย พอมันให้ค่าว่าอ๋อมันเบามันโล่งมันสบายฉันบรรลุธรรมแล้ว เตะมันทิ้งเลยไอ้ภาษาเนี่ยไอ้ความหมายเนี่ยไอ้ความรู้เนี่ยเตะมันเลย ไม่อาศัยมันมันจะพูดว่าบรรลุธรรมแล้วเบาโล่งเรื่องของแกเหอะ <laughs> เตะ ความคิดนี่ทิ้งไป แล้วเหลืออะไร มันก็เหลือความที่มันไม่ได้เป็นอะไรดังเดิมสภาวะอารมณ์ปีติเกิดมันก็ทิ้งไป ไม่อาศัยมันช่างมันมันจะปีติก็เรื่องของมันนะไม่เกี่ยวกับเรา มันจะอะไรอีก มันจะเบามันจะโล่งมันจะเบาจะโล่งก็เตะมันทิ้งไปไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของมันจะเป็นอะไรเรื่องมันตามบายไม่เชื่อมันไม่อาศัยมัน มันจะเป็นอะไรอีกพุทธภาวะจะดีจะเลิศขนาดไหนนะ ไม่มีการอาศัยมันเลยไม่แยแสไม่อาศัยมันเลยเพราะมันเป็นอาการปรุงแต่งทั้งสิ้นพวกเราเข้าใจนะ เพราะอะไรเพราะมันเป็นสังขาร ขันธ์สังขารธรรมทั้งสิ้นมันเป็น จิตตาสังขารปรุงแต่งทั้งสิ้นมันจะปรุงแต่งออกมาจากจิตจากธาตุบริสุทธิ์โอ้มันก็ถือครองไม่ได้ทั้งสิ้น ถือครองเมื่อไหร่ก็โง่ทันทีถือครองเมื่อไหร่ก็สำคัญว่าเราดีเราเก่งทันที พระอาจารย์เดินอยู่ในหลักอนัตตามาตั้งแต่สมัยศึกษาธรรมะใหม่ๆไม่เคยออกจากหลักนี้เลย แกจะศึกษาธรรมะเอาหลักอนิจจังทุกขังเฮ้ยตามไปเหอะอันนี้ไม่เอาเอาหลักอนัตตาเท่านั้น อนัตตาคืออะไรไม่มีอะไรมีตัวตนอยู่จริงสักอย่าง ไม่มีเราไม่มีใครไม่ได้มีอะไรอยู่จริงสักอย่าง เนี่ยเมื่อมันอยู่ในหลักนี้เรามันล้มทุกอย่างได้หมดแม้แต่ธรรมะมันจะเลิศประเสริฐแค่ไหนอัศจรรย์แค่ไหนก็ทิ้งหมด มันไม่สำคัญไม่แยแส มันถึงได้เข้าใจรู้แจ้งแบบละเอียดละออ